คนเป็นพ่อค้าเป็นแม่ค้าเขาก็บอกว่าของตัวเองดีหมดแหละนะครับแต่ของผมก็ไม่การันตีคือให้ทุกคนเอาไปใช้ เป็นการพิสูจน์ด้วยตัวเองนะครับแต่สำหรับผมเนี่ยที่เอามาใช้เองทดสอบก่อนที่จะมาขายแล้วก็สิ่งที่เขาต้องการที่อยากให้ผลิตผมผมกับบาของผมดี แล้วก็อยู่ในราคาที่เหมาะสมนะครับบริมี่โตแท่นขายอย่างเขาขายตรงเพราะเราไม่ได้ตั้งราคาไว้สูง สวัสดีครับผมครับ แมนครับ แม่แม่อยู่ไสโทรมาจากไสครับ
อุ้ยแม่อยู่หุ่นบ้านป้าไหลเขาสุดขวางปี
โอ้อยู่เขาสวนกวางติดตามแอนบอยบอก
กับตลอดใครจะขึ้นบ่ได้เบิ่งแม่ก็นอนบ่หลับแม่คือท้อง
ตลอด โอ้อะไรสดธรรมดานี่ก็ได้เบิ้งเบิ้งคลิปที่มันเบิ้งได้เพราะว่าบอย
แม่ไม่เบิ่งจุมือแม่บ่อย
ครับผม ขอบคุณหลายๆครับ
อันมาล่ำอยู่อันกลุ่มพม่าแม่ก็อยากไปบัดนี้ลืมข้าวบัดนี้ชวนหมู่ไปแม่
อืม
นั่นนี่ก็เก็บบ่ปิ่นแม่
ครับ
ไม่ได้ไม่ได้แค่ให้เราบ่อยแม่แค่ให้
ขอบคุณหลายๆครับแม่ แม่ได้เบอร์มาแต่ใส่นี่
โอ้ยสู้ๆมันมานะลูก
แม่ได้เบอร์มาแต่ใส่
เอาแม่ก็บ่กินได้หมอลำเหรอเนาะ
เดี๋ยวลูกไปสวดมนต์ไหว้พระก่อน
จ้าโชคดีนะลูก
ครับ ครับครับขอบคุณครับ ไม่ใช่แนะนำ ให้ทำใจ ครับผมยาสีฟันแล้วก็แชมพูแล้วก็ครีมอาบน้ำนะไปเป็นปีแล้วคุณคือคนใช้แล้วบางคนก็ถูก ใส่แล้วอ่าหมายถึงว่าถือเข้ากันสิไหมครับใช้แล้วได้ผลใช้แล้วได้ผลจริงเพิ่นก็สั่งต่อผมก็ต้องกดติดตามเพจนั้นไว้นะครับ หลายคนก็เจาะเขาก็บ่ได้อิหยังหลาย นะครับ บ่ได้อิหยังหลายก็เลยแบบ ช่วงนี้ยังไม่มีโปรนะครับเพราะผมสั่งของน้อยนะฮะสั่งมาอย่างยาสีฟันเนี่ยสั่งปกติแต่ก่อนคือเราสั่งมาเยอะนะครับแต่เดี๋ยวนี้ผู้จัดการเราก็บอกว่าพี่ไม่ต้องสั่งเยอะนะสั่งแล้วมันจะได้มีการ มันจะได้ของที่ผลิตใหม่มาขายเรื่อยๆถ้าเขาสั่งมาตุนไว้อะมันอายุการใส่อย่างเดียวจ้าครับผมสนับสนุนไปที่ แอท บี บี ก็ได้ครับหรือเพจ Aura Shop ก็ได้หรือมาที่เพจ บอสแคร์ก็ได้นะครับได้กำไรห้าบาทสิบบาทเรา ซอยกันขาย อัน คนอื่นเวียกจังมาขายบ่บ่ได้ไปตามที่เพจเลยนะครับผมกดลิงก์ไปตามเพจเลยครับผมโอเคครับสวัสดีครับ โอ้ยลืม เมื่อนี้อย่าลืมไปเบิงให้กำลังใจแอนที่เพจแอนอรดีนะครับเพจแอนอรดีแล้วก็ไปช่วยกดแชร์กดไลค์นะครับพี่น้องสนับสนุนได้บ่ต้องเสียเงินครับแค่เขามาเบิงคลิปหลายๆนะครับนะฮะไปเบิงช่องจริงช่อง YouTube ของแอนก็คือแอนอรดีออฟ